วันนี้เราอยู่ที่ร้านน้ำเมส้มปีกัญชาคาเฟ่นักจันทบ,บุรีนะครับอ้าวอ้าวตอนนี้เราอยู่บนด่านฟ้าของร้าน <Yahoo! S 1> ก็จะมองเห็นวิวอันน,นิ้หมุนเออ <c oughs> เห็นวิวไหม <c oughs> เดี๋ยวเราดูข้างบนแล้วค่อยไปดูหน้าร้านกันนะว่าน้ำเมมีอะไรขายบ้างนะครับ <c oughs> น้องยิปจะกินอะไรโก o o g ก e ใส่ไข่บุกโอเคจะไ,ไปกันเลยไหมไปกันเลยอยากบุกมาเพื่อนตามมาเรียกลงมาไปสักึ๊บมาดูเลย สมาปีกัญชาคาเฟ่วันนี้มีเมนูแนะนำด้วยว้าว <Wow. S 1> ชานมไข่มุกเลิบ <Okay. S 1> ก็มีทั้งแบบที่ผสมกัญชาแล้วก็ไม่ผสมกัญชานะครับเพื่อนๆอะเป็นพ่อค้าเหรอเขาไปทำไมเป็นลูกค้าไม่ใช่เหรอเราอะถาไง,าง่อรถามไรออะฟังน่อยฟังน่อยนะใครจะรับออเดอร์โอ,โอแม่สั่งเลยครับแม่สั่ง เอาอะไรดีนะเอาอะไรดีแนะนำหน่อยพ่อคะมีมีอะไรขายบ้างครับกุ๊กโก้บานมีโกโก้บานอะไรอีกมีชาเขียวชาเขียวครับมีกาแฟไหมมีครับมีกาแฟเหรออา่างั้นไม่เอาเอาชาเขียวแล้วกันนะโ <Okay. S 2> อเคขอครับคุณครับผม จันทบุรีก็แวะมาได้นะคะที่ตลาดจิงโจ้ใช่ไหมน้องยิ้มตลาดลจิงโจ้นะคะร,ร,ร้านนำมเมก็เป็นร้านสีขาวๆนะคะอยู่ตีดถนนเลยม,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 มีขนมด้วยสำหรับคนที่ชอบกินขนมญี่ปุ่นนะคะนัมเมก็มีขายด้วยนะคะอุดนนุนกันนะครับที่ร้านชื่อร้านอะไรนะครับสม้มมะปี๊ดส้มมะปี๊ดกาญชาคาเฟ่กญชาคาเฟ่ตลาดจิงโจ้ตลาดจิงโจ้จันทบุรี เาปบลีแังเทปบลีตรงไหนเนี่ยปาาเพื่อนเพื่อนอย่าลืมกดไดลค์กดแชร์ติดตามช่องนี้นะครับ